ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ ช่างมือใหม่ที่เข้ามารับชมคลิปช่างกบนะครับผมแล้วก็ ช่างมือเก่าที่รับชม กดติดตามช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผมวันนี้ช่างกบจะพามา ตรวจเช็ค เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับเป็นแบบอินเวอร์เตอร์ ไอ จี บี ที นะครับผมรุ่นอะไรเนี่ย อะไร tenya ครับ tenya หรืออะไรเนี่ยประมาณนี้ครับผม โอเคครับเรามาเริ่มทำการตรวจเช็คกันเลยครับผม โอเคครับ การแกะเครื่องก่อน อันนี้ผมทำการแกะเครื่องแล้วนะครับแกะน็อตออกมาแล้ว เราจะทำการดึงออกเลยครับผม อาการของเครื่องนี้เป็นอะไรหน้าจอตรงนี้ไม่ติด ทำไมมัน เออ ทำไมมันหมุน หมุนได้รอบเลย งงกับมัน หมุนได้รอบเลยตัวนี้ อะไร เอ ซี อาร์ เอ ซี อาร์ Current ครับเรามาเริ่มทำการ ตรวจเช็คก็วัดก่อนอื่นก็เช็คดูนะครับว่า เครื่องมันเป็นยังไง ก็ประมาณนี้ครับเครื่อง ตัวเลขไม่ตัวเลข ตัวเลขไม่มันติดแต่ว่ามันเป็นอ่าขีดแบบนี้ครับผม เราก็มาวัดหน้าเครื่องดูว่ามีไฟออกไหม ปกติก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบกว่าโวลต์นะครับ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าไม่เกินแปดสิบครับ นี่แหละสิบหกโวลต์นะครับ สิบหกโวลต์ได้สิบหกโวลต์ เห็นไหมครับสิบหก สิบเจ็ดโวลต์ ถ้าแบบนี้เราเช็คจุดไหนโอเคปิดเครื่องครับ มีไฟรั่วนิดนึงครับ ไม่ได้ใส่รองเท้า ไฟรั่วนิดนึงต้องใส่รองเท้าเมื่อกี้ช่างกบไม่ได้ใส่รองเท้า มันเป็นพื้นกระเบื้องนะครับ มีไฟรั่วเฉยเลยตรงนี้ ไฟรั่ว เพราะว่าเมื่อกี้จับสวิตช์ <coughs> คาปาก็ประมาณ แปดร้อยยี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบ ไมโคร เออ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ ก็ถือว่าเยอะอยู่ครับ แปดร้อย สำหรับ ลูกค้าบอกซื้อมาพัน พันเจ็ดหรือพันหกนี่แหละครับ เครื่องเล็กมาก ถือว่าโอเค ก่อนอื่นแล้วก็ถอด ถอดชุดซิงค์พวกนี้ออกนะ ถอดเลยนะครับ ถอดเลย ถอดออกก่อนเลย ถอดน็อตของขั้วลบ ขั้วลบรู้สึกอยู่ใกล้ถือว่าโอเคอยู่ครับ มันอยู่ใกล้ดี ไม่ไกลไม่น็อตอะไร ขั้วบวกนี่ถ้าเป็นทองแดงจะโอเคเลยครับ อันนี้เป็นโลมิเนียม ขั้วลบอยู่ใกล้ถือว่า ดีครับ ไฟมันจะได้แบบแรง ตรงนี้ ใช่ไหม สองตัวนี้นะ มันจะแกะตรงนี้ครับ คิดว่า อาการแบบนี้จริงๆแล้วมันเกี่ยวกับพวกความถี่นะครับ ถ้าผมคิดว่านะครับ เกี่ยวกับพวกความถี่ ไฟมีครับ เช็คสีซิ สองโวลต์ เกี่ยวกับพวกความถี่ กับไฟต่างๆที่มันที่มันไม่มี เป็นบางจุดนะ คิดว่าเดี๋ยวก็เช็คดูก่อน บอกไม่ถูกเหมือนกัน เราเดาเอา ตรงนี้ก็น่าจะถอดออกก่อนครับ ถอดหน้าแผงมันออกก่อนว่า ต้องเอามาข้างนอกจะได้ง่ายๆ เครื่องเชื่อมพวกนี้นะครับมันถูกสมัยนี้ ยิ่งราคาถูกยิ่งคุณภาพแบบ คือไม่ค่อยได้เรื่องนะครับผมพูดง่ายๆแล้วแต่ ประมาณนี้ครับ มีอะไรมั่ง ยิ่งราคาถูกยิ่งไม่ค่อยได้เรื่อง ประมาณนี้เอาไว้เปิดสวิตช์เปิดปิดตรงนี้ครับ ก็ต้องเช็คไฟก่อน ว่ามัน มีปัญหาในเรื่องอะไร ลองลองถอดตัวนี้ดูแล้วก็วัดไฟหน้าเครื่องดู ว่ามันมีออกมาไหม มันจะเกี่ยวกันไหมว่าช่างกบเคยเจออาการนี้ว่าแผงหน้าแผงหน้าปัด ไฟข้างหน้ามันเสีย เสียบหลอดถ่านด้วยนะครับจะดีที่สุด เออ ติดแล้ว อันนี้อันนี้เดียวกันนะครับ มาวัดตรงนี้นะครับผมซิงค์ ซิงค์อันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบ ดูนะครับ เห็นไฟไหมเห็นไหม ห้าสิบสี่โวลต์เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมมันเกี่ยวกันเลยครับผม ว่าเกี่ยวกับอ่า ตรงชุดหน้าตู้ ชุดไฟที่แผงหน้าตู้มันมันมีปัญหาเห็นไหมไฟห้าสิบสี่โวลต์ มันออกปกติ จะเห็นกันนะครับ ดูชัดๆครับผม ร้อยแปดสิบแอมป์ ครับผม ห้าสิบสี่โวลต์ปกติออกปกติเชื่อมได้นะครับเรามาวัดไฟ ได้ หยุดหยุดก่อนครับผม นี่แหละก็คือมันเกี่ยวกับแผงหน้าตู้ ไม่รู้ว่าอะไรมันช็อต ไอซีตัวนี้ช็อตหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไอซีควบคุม มีน้ำ เอ่อ รู้สึกว่าจะมีคราบพวกขี้เกลือพวกสนิมเยอะมากนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ มันจะมีแบบ เป็นคราบ อะไรอะ สีขาวๆเป็นเหมือนขี้เกลือแหละครับผม เป็นคราบเป็นคราบ ตามนี้ ตามขาพวกนี้ครับผมพวกอา เดี๋ยวจะล้างดูครับผม มันเหมือนเอ่อเป็นคราบออกไซด์อะไรประมาณนี้ ลองล้างดูครับเผื่อมันใช้ได้ แล้วก็ต้องวัดไฟล้างแล้วก็ลองวัดไฟดูครับผม ล้างดูก่อนเพราะว่ามันยังใหม่ลูกค้าบอกซื้อมาใช้ได้แค่เดือนเดียวเองไม่ถึงเดือนด้วย ลูกค้าบอก มันไม่น่าจะเกี่ยวกับการช็อต ถ้าเสียก็เสีย ไอ ซี ตัวนี้ ไอ ซี คุมตัวนี้ คราบออกไซด์พวกเหมือนขี้เกลือแหละครับคนอีสานก็ว่าเป็นขี้เกลือขี้สนิม คราบออกไซด์ที่มันเกิดจาก ล้างไม่ได้ล้างเวลาทำการผลิตแบบนี้ แต่ว่าส่วนมากเขาก็ไม่ได้ล้างครับ ออกไซด์คือพวกเขม่าพวกอะไรที่มัน แบบว่ามันเกิดมันเพราะว่าจริงๆเขาใช้ไอ้พวก น้ำยาเคลือบบอร์ดนะครับส่วนมากอันนี้เขาไม่ได้เคลือบมันเป็นของถูกนะ เห็นไหมพวกนี้ เขาเคลือบข้างล่างนี่เขาเคลือบ เคลือบแบบโอเคเลยครับแต่ว่าข้างบน เขาไม่ได้พ่นแต่ก่อนช่างกบเคย ทำงานร้านไอ้พวกบริษัทซินโดมไหมเสื้อช่างกบจะเป็น แบบ นี้ ของซินโดมนี่ครับผมจะเคลือบ แบบพวกอ่าเครื่อง ยู พี เอส เครื่องสำรองไฟ ซ่อมเสร็จก็พ่นสเปรย์เคลือบเลยครับผม กันช็อตกันพวก เป็นออกไซด์เป็นแบบ ขี้เกลือมันมาจับตามขาอะไรครับผม ทำให้เกิด การอาร์คการอะไรแบบ พวกไฟมันข้าม ข้ามขดหรืออะไรประมาณนี้ครับ มาถึงการบวกลบช็อต มั่วซั่วไปหมด เป็นได้หลายอย่างครับพวกอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องไม่ได้ใช้งานนี้เสียบปลั๊กแล้ว พอเสียบปลั๊กบอกไม่ใช้งานเอาไปทิ้งไว้นะครับไม่ได้เลย เครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าถ้าโดนไฟแล้วคือต้องใช้งานแต่ถ้าไม่ใช้งานคือ บางทีก็พังส่วนมากจะพังบางทีก็ไม่พังครับแล้วแต่ ล้างดีๆก่อนครับ อย่าไปล้างหน้าปัดนะครับเดี๋ยวมันกัด เพราะว่ามันเป็นอ่า ทินเนอร์ล้างตรงนี้มันลาย มันยังใหม่ไงคิดว่ามันไม่น่าจะเสียพันกว่าบาท ช่างกบก็ใช้แค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะ มาโมเอาแต่ว่าก็ ถือว่าใช้ดีมาโมใหม่แต่ว่ามันก็อย่างนี้แหละเอามาล้างเป็นช่างนะ ทำได้หมด วันนี้ก็เป่าให้แห้งครับเป่าแป๊บหนึ่งครับผม เป่าเรียบร้อยครับผมให้แห้ง ก็ลองเสียบดู ใช้แว่นขยายส่องส่องดูครับว่ามัน โอเคไหม มันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ใช้แว่นขยาย ส่องดูจะรู้เลยว่าเออมันเป็นคราบเป็นแบบเหมือนขี้เกลือ เป็นดำๆครับ ล้างให้ดีๆลองเสียบดู เผื่อมันใช้ได้ใช้ได้ก็โอเคเลย ต้องไป ทำอะไรมาก ถือว่าโชคดีไปครับโชคไม่ดีก็ นะครับ โอเคครับทำการเสียบดูสิ ว่ามัน ใช้ได้ไหมปึ๊บขึ้นมา ที่มันขึ้นมานะ ขึ้นมาปุ๊บมันก็ดับไปเลย สายมือก่อน ลองวัดไฟดูนะครับ เมื่อกี้มันขึ้นมาปุ๊บแล้วมันก็หยุดไปเลย มันไม่ได้ ไม่ทำงาน นิ่ง นิ่งจริงๆ กราว กราวนะครับ มาดูไฟ ไฟตรงมิเตอร์ดูว่ามันได้ตามสเปคไหม อันนี้ ground นะครับขาหนึ่ง ขาหนึ่ง ground กราวแล้วก็มาเป็นห้าสิบสี่โวลต์ขาที่สอง ขาขาฝั่งฝั่งข้างล่างเป็น ground แล้วอันนี้ห้าสิบสี่นะครับปกติอันนี้ได้สิบห้าโวลต์ไม่ใช่นะ นะไม่มีไฟจุดนี้ก็ไม่มี นี้ก็ไม่มี ไม่มีไม่มีนะครับมันจะมีตรงนี้ ประมาณสี่โวลต์ ไฟเลี้ยงอันนี้ห้าโวลต์ประมาณห้าโวลต์ถึงสี่โวลต์นะ ขาเกือบขาสุดท้าย แล้วก็ขาสุดท้ายคือสิบห้าโวลต์สิบห้าโวลต์มีครับ สิบห้าโวลต์มี เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆมันจะมี ขาที่หนึ่งขา ขา ช่องที่นี้จะเป็น ground แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้าสิบสี่โวลต์ที่มาแสดงผลข้างหน้าจอ แล้วก็เป็นศูนย์โวลต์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  มันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดช่อง อันนี้เป็น ground ที่สองเป็นอ่าห้าสิบสี่โวลต์ที่มาแสดงผลตรงนี้เอ้ยไม่ใช่แสดงผลโทษที มันจะมาเอาไว้ปรับ เอาไว้มาเปรียบเทียบ แรงดันอยู่ข้างบนมันจะมี ไอ ซี แอล เอ็ม แอล เอ็ม สามห้าแปดอะไรประมาณนี้แหละเปรียบเทียบแรงดัน แรงดัน ไอ ซี สี่ ไอ ซี อ่า สี่ขาตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ขา เจ็ดจะมีห้าโวลต์ ขาแปดจะมีสิบห้าโวลต์ขาแปดมีนะครับ ขาที่สองก็คือห้าสิบสี่โวลต์นี่มันจะได้แค่สิบห้าโวลต์และขาที่เจ็ดปกติจะได้ สี่หรือห้าโวลต์ อันนี้จะได้สิบห้าโวลต์อันนี้มีมีขาที่แปดคือได้ห้าสิบห้าโวลต์โอเคตรงตามสเปคของมัน เนี่ยมาดูว่า เรามาไล่ดูถอดปลั๊กออกดูว่าขาไหนมันเดี๋ยวผมขอไล่แป๊บเราจะมาบอกว่าอะไรมันเสียจะมาสรุปอาการให้ดูนะครับตรงนี้ใช้ได้แล้ว ว่ามันเสียที่อะไร ดูที่ มิเตอร์เลยนะครับผมดูที่มิเตอร์เลย ไอ ซี ตัวนี้เป็น ไอ ซี อ่า อันนี้นะครับ เป็น op amp ขยายแรงดันนะครับ ลดแรงดันขยายแรงดัน เป็น op amp นะครับ จริงๆเป็นแบบ เอามาในวงจรของเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นี่เอามาขยายแรงดัน มาขยายขยายและลด ตามที่เราปรับ ปรับเร่ง ตัวนี้ครับ กระแส ขยายขยายแรงดัน ลดแรงดัน ขยายกระแส ลดกระแส ขยายแรงดันนะครับผม พูดถึงพูดง่ายๆ ขยายแรงดัน ให้ดู เป็นเบอร์ นี่ครับเบอร์ของมัน แอล เอ็ม แอล เอ็ม สาม สามห้าแปด เห็นกันไหมครับ แอล เอ็ม สามห้าแปด นะครับผม เรามาดูกัน ว่า เป็นอะไรตัวที่ผมเปลี่ยนออกนะครับ อันนี้ ผมจะมาวัดให้ดูว่า อันนี้ผมจับ ground จับ ground นะครับ ground ตรงนี้ มาวัดดู มันเหมือน op amp นั่นนะครับผม วัดขา output จะได้สี่โวลต์มันจะลดเพิ่ม เพิ่มลดตาม ตามที่เราวัด ครับจับไว้นะ ครับ ลดเพิ่ม นี่นะครับ อันนี้ output นะครับผม in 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 เข้ามาสิบห้าโวลต์นะครับอันนี้ output นี่ครับเห็นไหมครับลดเพิ่ม อ่าโวลต์แรงดันที่ที่มันมาจ่ายให้ขา volume เลยนะครับจะลดเพิ่มตามนี้ มีหน้าที่จุดนี้นะครับจำไว้เลยนะครับ แอล เอ็ม สามห้าแปด นะครับเห็นไหมครับได้สี่โวลต์เต็มที่ แล้วก็ลดลงเพิ่ม ประมาณนี้ครับ มาดูขาอื่น ขาหนึ่ง อันนี้จะเป็น ground ขาหนึ่ง เป็น ground ไม่ใช่ขาหนึ่งขาหนึ่ง output เหมือนกัน ขาสองขาสาม input สองอัน input ขาสองขาสามขาสี่นี่เป็น ground ขาห้า ขาหก ขาเจ็ด ลองไปเปิดดูครับมันเป็นออฟแอม ไว้ขยาย ขยาย เพิ่มลดแรงดันมาที่วอลลุ่มอ่านี่แหละครับประมาณนี้ครับผมมันเสีย เพราะว่าเอาตัวใหม่ใส่สิบห้าขาขาสิบห้าก็ไอ้ขา ไม่ใช่ขาสิบห้า ขาแปดไฟสิบห้าโวลต์ ไฟตรงนี้ไฟมันมาจากนี้นะครับมาจากอ่าตรงนี้ ห้าสิบสี่โวลต์นี่ครับ แล้วมาผ่าน อาร์ หนึ่ง เค แล้วก็มา ผ่านไดโอด ก็เหลือสิบห้าโวลต์ครับผมมันเอาจากไฟหน้าเครื่องไฟห้าสิบสี่โวลต์ ก็ประมาณนี้ครับผมลดเร่งได้ โอเคครับ ก็คงไม่มีอะไรมาก คงต้องจบคลิป ไฟหน้าเครื่องนะครับ ผมก็คงทดลองในการ เชื่อมนะครับว่ามันเชื่อมได้ไหมน่าจะได้ครับ ในเครื่องห้าสิบสี่โวลต์โอเค คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ อาการนี้อาการ ตัวเลข ปรับไม่ได้แล้วก็ไฟหน้าเครื่องก็ไม่มีมีแค่สิบสี่โวลต์นะครับโอเคครับผม สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปช่างกบ